รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องที่รักและชื่นชอบนักเล่นหมากรุกไทยทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่รุก Channel มาอยู่กับบันทึกหมากของ AI กันเหมือนเดิมครับผม สีขาวเป็น AI สีแดงเป็นผู้เล่น PlayOK ไม่เสียครับ ไปดูการต่อสู้ศึกหมากรุกไทยใน EP นี้พร้อมกันครับ AI เลือกเปิดกระดานด้วยม้าขึ้นมา ดูว่าจะใช้รูปทรงไหนมาสู้กัน มาดูแม่ไม้มวยหมากรุกในกระดานนี้กันครับ อ่ะ เบี้ยคู่ขวา ขึ้นเม็ดซ้าย AI ก็โยงม้าขวารอเลย เลือกใช้ม้าเทียมเม็ดซ้าย AI ใช้ปูขึ้นไปหนีบโอ้โห มีการโยกขุนด้วย ร้ายจริงๆ AI จังหวะนี้ผู้เล่น PlayOK ขอเปิดก่อนเลยครับ เรียกว่ามาเคาะประตูหน้าบ้าน AI แล้วใช้ม้ากินซะด้วย จังหวะนี้ก็ต้องโดนทิ่มครับ ดูว่าจังหวะนี้เป็นแผนของ AI หรือเปล่า เสริมโคนขึ้นมา ใช้สามเบี้ยบุกไป เดี๋ยวครับผมใจเย็นๆ ยันไว้ก่อน จังหวะนี้เอาไหม เอาเลยครับผม กินตัด โอ้โห จะได้เบี้ยหงายหรือเปล่าสำหรับหมากสีขาว กิน AI น่าจะเอาเบี้ยหงายไปแล้วครับ ไม่สนครับผม ปูเบี้ยคู่ บุกตี หน้าขุนขึ้นมา เดี๋ยวแหวกหน้าขุนให้ดูครับ หงาย จังหวะนี้ขึ้นโคนละไปตั้งรับ AI ทิ่มขึ้นไปเลยจังหวะนี้เอาครับเริ่มที่จะวุ่นวายแล้วครับผมสำหรับหน้าขุนของ AI เก็บขุนซะหน่อยครับ แกน่าจะเอาจริงครับสำหรับผู้เล่น PlayOK โอ้โหโถมหมากตัวใหญ่มาปีกซ้าย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะ ตีกันได้รุนแรงขนาดไหน ไปครับ เม็ดซ้ายโจมตี เอาเม็ดขวาไปรับครับ นี่แน่เม็ดขวามารับ จะกลับไหม AI ผมว่า AI น่าจะแลกจังหวะนี้แลกเลยครับ เปิดกันเลย มีเท่าไหร่ใส่ไม่ยั้งครับจังหวะนี้ โอ้โหต้องหนีครับผมอยู่ไม่ได้โกยเถอะโยมครับ เดินเบี้ยคู่เดินเบี้ยบุกขึ้นมา เตรียมตัวทำลาย ดูชั้นเชิงหน้าเบี้ยผมร้ายจริงๆ AI จังหวะนี้เอาไงดีผู้เล่น PlayOK หน้าขุนไม่ดีครับขอหลบซะหน่อยครับเพื่อความปลอดภัย AI ก็ได้ตำแหน่งม้างดงามครับผมโอ้โหตำแหน่งนี้สวยจริงๆยืน center เป็นพญาเลย จังหวะนี้ ต่อออกซะ มายืนเด่นเป็นพญาอย่างนี้ไม่ได้ครับม้าขาวไม่ยอมครับผม ม้วนม้ามาผูก โอ้โหไม่ยอมอย่างนี้ก็ได้ของฟรีครับผม ตูมก็ให้ช็อตนี้มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยผู้เล่น PlayOK เดี๋ยวเรามาดูกันช็อตนี้ทำไม AI ให้กินครับเนี่ย จังหวะนี้ AI ก็โอ้โหศอกเลย เอาไงดีผู้เล่น PlayOK โดนแต้มนี้ไป ถามต่ออีก AI ก็ซัด ตูมก็ให้ช็อตนี้โอ้โหเอาครับ โดนก็ให้แล้วผู้เล่น PlayOK คมจริงๆกินครับ ทำท่าจะมาซ่าครับจังหวะนี้เตะเจาะยางไม้ไอไปก่อน แต่ก็ยังไม่หายไปไหนครับผม เขายังยืนอยู่เคียงข้าง AI เสมอครับสำหรับม้าขาว กินครับผม บุกเลยไอเสือบุกครับ แต่ก็ไม่ง่ายนะสำหรับหน้าขุนของ AI นี่ นี่แน่ ไม่ง่ายเหรอเดี๋ยวจะเจาะให้ดูครับผม เนี่ยไม่เบาจริงๆผู้เล่น PlayOK อย่าหลงกล AI อีกนะจังหวะนี้เอาแต้มนี้เข้าไปอีก <laughs> เอาครับ จังหวะนี้ต้องรีบกลับด่วนครับผม มีงานด่วนจังหวะนี้ กินเม็ดเข้าไป เบี้ยหงายแลกเม็ด ไล่มาไปไหม มาบอกจะอยู่ทำไมครับ AI โดนกดซะแล้วครับผมโอ้โหโดนบีบครับ เอาละสูสีครับ AI ขอตีโต้ด้วยการเดินโคนขึ้นไปสกัดทางไว้ก่อน เปิดเรือเลยจังหวะนี้ เปิดอย่างนี้ก็ AI ก็ซัดเลยครับ ตูมเข้าให้มา ดุเดือดจริงๆครับใน EP นี้ ผู้เล่น PK ก็ร้ายไม่เบาครับแต่คลองเรือแม่ดันมาตันครับผมใช้โคนใช้เม็ดอุดคลองเรือไว้ครับ ตั้งด่านสกัดไม่ให้มาเอาครับ ดึงโคนมาใช้งานบุกกลางกระดาน ไม่ยอมครับผมเดินโคนไปรับเลย มาเอาครับ AI ก็โดนเหมือนกันนะ หมากยันกันที่ center ครับอ้าวงั้นต่อออกแล้วกันจะได้โล่ง แลกกัน ได้ทีบุกอีกผู้เล่น AI จังหวะนี้ใช้ม้าผม กินขึ้นไป มีอะไรไหมแต้มนี้ ก็ยังไม่มีครับ เดินม้าไป standby จังหวะนี้เอ้าต่อเลย ไม่เอาครับผมโอ้โห ทำลายครับแก้ผูกโคน โคนไม่ยอมครับผมม้าไม่ยอมครับผมอ้าว ซัดลุกไปทีหนึ่งก่อน ร้ายจริงๆเถียงทุกคำครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ท่านนี้หลบมานี่ โยกม้ามานี่ครับ มาตั้งรับโคน แล้วก็ผูกเปี้ย ไปครับ เม็ด ไปเหมือนกันครับเตรียมตัวหงาย เอาเม็ดก็ขึ้นครับผมบุกโอ้โห เอาครับใครจะวิ่งไวกว่ากันครับใครจะเข้าเส้นชัยก่อนกัน จังหวะนี้ AI ครับผม ดัดหน้าขุนเลย ไปละต้องไปช่วยพี่ขุนแล้วครับต้องไปช่วยลูกพี่แล้ว จับกินเบี้ยอีก เอาครับหงายไว้ก่อนแล้วกัน ขึ้นเม็ด ภูครับผมไม่ยอมยังเหนียวอยู่นะ เหนียวใช่ไหมจังหวะนี้โอ้โหโดนโคนผ่าหัวเข้าไปจังหวะนี้ลุกไปทีหนึ่ง สงสัยต้องยอมครับ เหนียวจริงๆโครงสร้างการผูกหมากของ AI จังหวะนี้กินครับ โดนจนได้ ขอสวนได้ไหม AI ขอสวนได้ไหมจังหวะนี้ เราก็มีหมัดเท้าเข่าศอกเหมือนกันนะ จังหวะนี้ AI ก็ใช้ม้าฟาดก้านคอเลย โอ้โห ดุจริงๆ AI นี่ ไม่ยอมให้ผู้เล่นเคนั้นตีโต้ได้เลยครับ ดูดอกนี้เข้าไป จะได้คูณ AI ง่ายๆเหรือไม่ง่ายครับผม เจอ AI นี่งานช้างครับจี้อีก ขับรถจี้ม้าไปจับโคนจี้ม้าไปจังหวะนี้ ม้าเดินมาตำแหน่งนี้ เอาไหมผู้เล่น AI ไม่สนครับผม เดินโคนไปกระทุ้งลุกไปทีหนึ่ง ขุนเริ่มรู้สึกกระสับกระส่ายครับผม พักนี้รู้สึกนอนไม่หลับยังไงชอบกลครับอยู่ไม่สุขเลยครับผมอ่ะจังหวะนี้เตรียมตัวแล้วครับโอ้โหแล้วจะจนยังไงครับเนี่ยก็ยังพอมีช่องทางให้หลบหนีได้อยู่ดูว่า AI จะอุดตาหนีของขุนแดงยังไงครับ ลองดูว่ามีใครวิเคราะห์หมากจนถึงปลายกระดานครับว่า AI จะไปลุกจนยังไงไม่ไหวครับผมต้องดึงเรือไปช่วยลูกพี่ก่อนครับ ไปช่วยราชการด่วนก่อน โอ้โหเดินเรือมาตำแหน่งนี้เอาล่ะสิจะลุกจนด้วยตัวไหนครับเนี่ยผู้เล่นทุกคนลองวิเคราะห์หมากช่วยกันคิดหน่อยครับมาช่วย AI คิดหน่อยช็อตนี้ว่าจะลุกจนด้วยตัวไหนดี ผู้เล่น PK ก็เหนียวนะจังหวะนี้เปิดครับผมเปิดตาหนีก่อนแล้วกัน จังหวะนี้ขึ้นเม็ดแน่นอนครับผมอุดอุดครับ ทีนี้เป็นเรื่องเลยครับเนี่ย เดินมาครับผมเอาฟาดลุก ขอที่ดิ้นตายหน่อย AI RG ครับผม จังหวะนี้ซัดเข้าไปโอ้โหซัดอย่างนี้จะดีไหมสำหรับหมากสีแดง แน่นอนครับผมก็ต้องมอบตัวครับผมจี้แบบนี้ก็ติดลุกจนครับจับเม็ด จิ้มทำลุกจนขุนแดงไปในตำแหน่งนี้อย่างสุดยอดอีกหนึ่งกระดานครับผมสู้กันได้ยาวนานมากเลยครับใน EP นี้แล้วก็ดุเดือดมากเลยเชื่อว่าทุกท่านจะได้ความรู้และความสนุกกลับไปนะครับต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI ครับที่ประชันหมากรุกในกระดานนี้ด้วยกันแล้วก็สร้างสรรค์สุดยอดบันทึกหมากในครั้งนี้ให้วงการหมากรุกไทย ไปให้เยาวชนที่เริ่มสนใจได้มีบันทึกหมากมีแต้มได้ศึกษากันนะครับและกลับมาดูรีรันแต้ม AI อีกใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ